สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกรักครั้งที่ 22 นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องฟ้าใสกับน้องผมแดง อันนี้ฟ้าใส อันนี้ผมแดงนะคะ มาเชื่อมครูรุครูบาอาจารย์นะคะ จะให้พี่เล็กกี้นะคะ คุยเรื่องสัจธรรมชีวิตของเราวันนี้เนาะ อยากจะมาตื่นรู้เรื่องอะไรนะคะ มาเจอกันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ พี่อยากจะตื่นรู้เรื่องอะไร และเราทุกคนอยากตื่นรู้เรื่องอะไรนะคะ ให้ครูรุครูบาอาจารย์สื่อนะจ๊ะ ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ วันนี้มีน้องจูเนียร์นะคะ มาอยู่ใกล้ๆด้วย <laughs> คุณพ่อเธอไปทำงานแล้ว มอเตอร์ไซค์ พ่อไปทำงานแล้วลูก ข้างบ้านนะคะ มาฝากน้องจูเนียร์ไว้กับเรานะคะ เนี่ยมาเข้ากล้องไหม อยากมาเข้ากล้องไหม มานี่มา come here นี่นี่มาตรงนี้ นี่นี่ my hand สวัสดีครับ ผมชื่อจูเนียร์ครับ ใช่ไหม <laughs> อย่ามายุ่งกับเสาไปไหนเลย โอเค นั่งนิ่งๆนะครับ นั่งเรียบร้อยนะครับ อย่ายุ่งกับเสาโทรศัพท์ป้านะลูก ชอบไหม ชอบพี่ผมแดงไหม ดูดิ ตาแป๋วมองใหญ่เลย ตาแป๋วมองใหญ่เลย นะคะ โอเค วันนี้ครูรุครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ หนึ่งใบ เดี๋ยวจะ ว้าว หนึ่งใบนี้นะคะ เขากำลังบอกว่าคุณนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่เรามาเจอกันวันนี้นะ คุณนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแต่คุณจะทำได้ดีและประสบความสำเร็จ ถามว่าเราทุกคนนะคะ ทำอะไรก็ทำได้และประสบความสำเร็จได้อย่างไร ก็จากข้างในของคุณนะคะ คุณมีพลัง The King เลยนะคะ เราทุกคนนะคะ มีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัว ขอให้คุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อม ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังข้างในของคุณนะคะ ไม่ว่านะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนาะ เราอะค่ะ ถามตัวเองเลยว่า เราโตมาป่านนี้ เราผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้ยังไง เพราะว่าเรามี power นะคะ เรามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เลย แต่บางทีเราอาจจะหลงลืม ณ วันนี้คุณกำลังคิดว่าคุณกำลังเจอปัญหา หรือคุณกำลังจะออกไปทำภารกิจอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ย คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ยังไง ใช่ไหมคะ คุณจงกลับมานั่งคิดนะคะ อยู่กับตัวเอง ตั้งสตินะคะ คุณหลงลืมนะคะ หลงลืม The King ข้างในของคุณ หลงลืมพระเจ้าข้างในของคุณหรือเปล่านะคะ เราทุกคนนะคะ มีพระเจ้าในตัวเรานะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองคุณตลอดเวลามีครูบาอาจารย์คอยดูแลคุณนะคะเห็นไหมคะ ขอให้คุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาเราต้องศรัทธาตัวเองก่อนนะจะมีใครนะคะ พูดอะไรแล้วแต่หรือจะมีใครบอกว่าไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้สิโอเคเราไปก็ได้นะคะเพื่อรับพลังงานดีๆเพื่อรับเพื่อมองเห็นสิ่งดีงามจักรวาลมีแต่สิ่งดีงามอยู่แล้วค่ะแต่อย่าหลงลืมนะคะอย่าหลงลืมพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณคือ พลังพระเจ้าในตัวคุณคุณรู้ไหมเวลาที่คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างคุณถามตัวเองคุณคุยกับตัวเองค่ะแล้วคุณอ่ะจะมีพลังในการก้าวต่อไปถึงจะมีคนให้กำลังใจคุณเป็นร้อยเป็นพันบอกเธอสู้ดิเธอทำได้เธอเก่งฉันมองเห็นว่าเธอเก่งมากเลยแต่ถ้าข้างในคุณอ่ะไม่เชื่อมั่นในตัวเองคุณก็จะไม่ลุกทำจริงไหมทุกครั้งที่เราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวอะค่ะ มันอยู่ที่ข้างในเราเนาะพอเราเชื่อว่าเราทำได้เราเก่งเราสุดยอดเราก็ลงมือทำมันจริงไหมคะถ้าจะถามว่าตั้งแต่แรกที่คุณ เป็นเด็กเลยนะตั้งแต่เป็นเด็กเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะต้องมีการ ถ้าเด็กอนุบาล อ่ะก็ไม่เท่าไหร่แต่เด็กบางที่เขาก็จะตอนที่พี่สมัยพี่เรียนมันก็จะมีการสอบเข้าเนาะสอบเข้าเงี้ย คุณ จูเนียร์ ค่ะ แต่ละที่จะมีการแข่งขันแต่ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่าคุณอ่ะอยากจะได้ที่นี่แล้วคุณอ่ะก็จะสอบและทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็สอบช่วงสอบภาคฤดูเงี้ยค่ะเราก็ทำให้มันเต็มที่เราอะค่ะสื่อสารกับข้างในของเราเนาะเราอยากที่จะ ชนะมันอยากที่จะผ่านมันนะคะเราทำได้อยู่แล้วอยู่ที่ ข้างในของเราเนาะ บางคนที่ไม่อยาก ทำอะไรแล้วไม่ผ่านเพราะข้างในไม่สู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่สมัยก่อนพี่ก็สอบราชการเยอะมากนะสอบกับเพื่อนเพื่อนพาไปก็สอบอะไรเงี้ย ก็ติดนะติดแต่ว่าก็เคยเข้าไปแหละเข้าไปอยู่ในวงการราชการแต่ด้วยจริตเราไม่ได้เงี้ย แต่สังเกตไหมคือเราก็สังเกตตัวเองนะ อะไรที่มันเครียดๆอ่ะพี่จะไม่ติดนะ <laughs> พี่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเครียดขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยพี่จะทำไม่ได้นะแต่ถ้ารู้สึกว่า รู้สึกว่าถ้าโฟอะค่ะมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เคยสอบได้นี่นะ ถ้า การทางพิเศษแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เคยสอบติดนะแต่อันดับแรกไปเป็นไอ้นี่ก่อนนะไอ้ที่เก็บตั๋วไอ้ตรงที่ทางด่วนอะก็ลองไปทำนะคะด้วยจริตเราอะเรามันคงไม่ใช่ตัวพี่อะพี่ก็อยู่ได้ไม่นานนะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่นะคะแต่เขาบอกมันเป็นรัฐวิสาหกิจนะอยู่อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราทุกคนนะคะเราต้องถามข้างในเราค่ะ ทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะคุณทำให้มันเต็มที่คุณลองมันแล้วแต่ถ้าจริตเราอยู่ตรงไหนไม่มีความสุขไม่ต้องฝืนนะคะคุณมาเที่ยวบนโลกใบนี้คุณมาเที่ยวเพื่อสนุกเพื่อ enjoy นะคะ จงทำแต่ละอย่างที่มีความสุขนะ จะว่าเรื่องงานเรื่องการหรือเรื่องชีวิตคู่หรือว่าเรื่องเพื่อนนะคะ เรารักผู้คนนะคะเรารักผู้คนด้วยความรักใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่แล้วไม่มีความสุขอะค่ะอยู่ด้วยพลังงานของเรามันไม่เหมือนกันอะก็ไม่ต้องฝืนนะ ก็จะบอกกับทุกคนว่าอยู่ เห็นไหมคุณจะเป็นใครก็ได้ในโลกใบนี้อยู่ที่ตัวคุณนะคะเนาะอยู่ที่ตัวคุณแต่ขอย้ำเลยนะคะว่าทำอะไรแต่ละอย่างทำด้วยความสุขสนุกกับข้างในของคุณนะคะอย่าฝืนอย่าทรมานตัวเองจะมีแฟนก็ต้อง เข้าใจเราเนาะมันอยู่แล้วรู้สึกเป็นตัวของตัวเองค่ะอยู่แล้ว ร่มเย็นนะแต่ว่า มันต่างพ่อต่างแม่ก็จริงอยู่เราก็ต้องปรับตัวเมตตากันรักกันแต่ถ้า มันทรมานมันไม่ใช่นะคะอันนี้โตๆกันแล้วพี่พูดขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจนะว่ามันให้มันพอดีค่ะเขารักเราเรารักเขาเมตตากันดูแลเอื้ออาทรกันใช่แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนุกแล้วเครียดตลอดเวลาตื่นมาวันนี้ฉันจะเจออะไรวะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ลองคิดดู พอดีที่พี่พูดอ่ะก็จะมีเรื่องราวกัลยาณมิตรมาปรึกษาพี่ก็จะบอกตลอดเลยว่า เราต้องเมตตากันละกันเนาะเพราะข้างในแต่ละคนอ่ะก็จะมี The King จะมี The King ตัวตนกันทั้งนั้นแหละเนาะฉันก็ King เธอก็ King เพราะข้างในเราก็มีอัตตาอีโก้ใช่ไหมคะแต่เราอ่ะต้องเมตตาอัตตาอีโก้ของตัวเองด้วยว่า เขา มีเพราะเขาก็ต้องรักษาขอบเขตในของเขาใช่ไหมคะขอให้ฉันให้อัตตาอีโก้ของฉันน่ะได้ใช้งานอย่างน่ารักไม่ได้มากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มตื่นรู้เริ่มเข้าใจสัจธรรมชีวิตอะเราจะรักตัวเองการรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะรัก แล้วก็ รู้ว่าอะไรมันเป็นเราเนาะอะไรมันเป็นเราคืออัตตาอีโก้ของฉันเป็นแบบนี้ให้มันพอดีให้มันสวยงามนะคะให้มันมีขอบเขตให้มันให้เกียรติอัตตาอีโก้ตัวเองไม่ต้องไป ทุกข์ทรมานขนาดไหนก็ต้องยอมอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็ ให้เกียรติอัตตาอีโก้แก่ผู้คนเพราะทุกคนก็มีใช่ไหม นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างที่พี่พูดมันก็จะวนมาที่เดิมคือความรักเนาะ เราเป็นใครก็ได้นะคะเราเก่งอยู่แล้วเราทำได้ทุกอย่าง ใช่ไหมคะแต่ก็ให้เกียรติอัตตาอีโก้ตัวเองแล้วก็ผู้คนด้วย โลกใบนี้ก็สวยงามคุณจะเป็นใครก็ได้คุณจะเป็นใครก็ได้ถ้าคุณอยากจะเป็นจริงๆนะ แต่ทำทุกอย่างด้วยความสุขสนุกกับชีวิตนะคะอย่าทรมานตื่นมาแล้วแบบโอ้ยไม่อยากไปทำงานที่นี่เลยเครียดจังเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยที่ภาวะสภาวะหรือว่าภาระหน้าที่เรามีเรื่องที่ต้องดูแลครอบครัวลูกเนี้ย มันทุกอย่างมีสองด้านคุณคิดให้มันดีๆนะคะว่างานที่คุณทำอ่ะมันเครียดมันอึดอัดเป็นเพราะอะไรเพื่อนร่วมงานหรือยอด แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ยังไงแต่ถ้าคุณทำได้แล้วคุณสนุกกับมันใช่ไหมอะไรเงี้ยมัน คุณต้องไม่ใช่ว่า มันยากฉันไม่ทำคุณต้องลองทำก่อนว่าคุณน่ะ มีความท้าทายได้แบบ ท้าทายสนุกสนานคุณชนะเนี่ยคุณก็ชนะ คุณก็ได้ชนะอัตตาอีโก้ของคุณไงว่าอัตตาอีโก้ของคุณข้างในอ่ะมันเป็น the king ที่ต้องการชนะอยู่แล้ว คุณชนะแล้วมันคุณมีความสุขสนุกกับมันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานที่คุณทำอะค่ะ มันมีคุณค่าความสุขกับคุณ แล้วคุณค่าความสุขกับคนรอบข้าง แต่ละคนได้ประโยชน์อะไรกับสินค้า product ของคุณอะไรอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนบอกว่า ตอนที่พี่ขายหลังคาเหล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลังคาโรงงานเนี้ยเราก็มาคิดว่า สินค้าของเรามันดียังไง มันดีตรงที่ว่า ตอนพี่ขายนะถ้าจำได้คือโรงงานสับปะรดอย่างเงี้ยค่ะอ้อ ทำให้ ชาวไร่สับปะรดอะค่ะเขาได้ปลูกสับปะรดใช่ไหมคะได้มาส่งที่โรงงาน แล้วโรงงานนะคะก็ได้ผลิตสับปะรดเพื่อส่งออกให้กับผู้คนรอบโลกที่ได้กินอะไรได้กินอะไรเงี้ย product ของฉันมันดีนะได้สร้างมูลค่าให้กับคนนะคะคนมีงานมีการทำคนได้งานทำในโรงงานใช่ไหมคะคน ชาวบ้านได้ปลูกสับปะรดอะไรเงี้ยเราก็มองให้มันไกลๆว่าเอา product ของฉันมันดีนะได้สร้างโรงงานแล้วโรงงานนี้มีประโยชน์ยังไงเงี้ยคุณมองคุณค่าตรงนั้นออกไปค่ะแล้วคุณสนุกกับงานของคุณนะอันนี้พี่ก็พูดไปเรื่อยของพี่ประมาณนี้นะคะ เราอะค่ะมี The King เลยนะคะ ทุกคนมีนะ อย่าหลงลืมนะคะ ไปเชื่อมกับท่านนะคะ ที่พี่มานั่งตรงนี้และพี่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือ พี่อยากเน้นให้ทุกคนนะคะกลับมาอยู่กับตัวเอง สวดมนต์นั่งสมาธิ เอาที่จริตเราได้นะคะ สวดมนต์ก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังนั่งไม่ได้ คุณสวดมนต์นะคะ บทอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณสวดแล้วคุณนิ่ง พอคุณนิ่งแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกนิ่งแล้วมันก็แบบมันเบาๆอะคุณค่อยนั่งก็ได้ แต่วันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ฉันชอบนั่งสมาธิเลยก็นั่งก็ได้นะคะ คุณนั่งอะค่ะ หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆนะคะ ถึง8ลองดูค่ะ หายใจเข้าลึกๆ1ถึง8นะคะ กั้นไว้1ถึง4นะคะ แล้วคุณก็ออกมา ตอนออกมาครั้งแรกอะให้ออกมาทางปาก ออกมาให้หมดเลยนะคะ แล้วบอกตัวเองแต่หัว จนปลายเท้าเลยให้มันไหลออกมาให้หมดเลยค่ะ ไหลออกมาหมดทำประมาณ5ครั้งเนาะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ คุณจะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้น เพราะบางคนบอกว่าทำไมเขาหายใจแล้วเขาหายใจแบบ มันอยู่ตรงนี้ เพราะคุณยังไม่ได้ไล่ลมไงแต่ความจากที่พี่เรียนรู้มาของพี่เป็นแบบนี้นะคะ พี่จะนั่งแบบนี้เนาะ นั่งแล้วก็ละแล้วก็แบบผ่อนทิ้งไปเลย แล้วสักพักหนึ่งเราก็ โทษนะ <laughs> ลมขึ้น แล้วพอเราเริ่มแบบดีขึ้นเราก็หายใจปกติอะค่ะมันก็จะโฟล์มากขึ้นคุณก็จะหายใจได้ ลึกขึ้น ปล่อยออกได้มากขึ้นหายใจออกทางปากประมาณสัก5ครั้งหลังจากนั้นก็ปกติเลยนะคะไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำทุกวันเช้าเย็นอะเดี๋ยวมันก็จะโฟล์เนาะมันไม่มีใครทำเป็นครั้งแรกในชีวิตนะเราต้องเรียนรู้นะคะลองทำดู แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะมีสติ กับเรื่องราวของชีวิตคุณมากขึ้นคุณจะมีความสุขง่ายขึ้นคุณจะเห็นอะไรแล้วแต่คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณจะเห็นผู้คนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะเขาจะเล่าเรื่องราวอะไรเงี้ยเราจะมองเขาไปถึงข้างในหัวใจเขาเลยว่า เขากำลังต้องการให้เราอะค่ะสื่อสารอะไรกับเขาเนาะบางทีเรามองคนภายนอกเนี่ย เราก็ ไม่ได้ค่อยเข้าใจใช่ไหมอย่าเพิ่งตัดสินนะคะเมื่อก่อนพี่ก็เป็นคนตัดสินคนนะแต่ได้พี่ปฏิบัตินั่งสมาธิเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาทางนี้เราจะเริ่มเข้าใจผู้คนมากขึ้นอันดับแรกเรารักตัวเองพอเรารักตัวเองแล้วอะค่ะเราจะรู้เลยว่า ทุกคนก็รักตัวเองทุกคนก็รักตัวเองเหมือนที่เรารักตัวเองนั่นแหละแล้วเราก็จะเข้าใจผู้คนนะคะแล้วเราก็จะเมตตาทุกคนเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบนั้นเนาะก็ ค่อยๆขัดเกลาตัวเองไปค่ะเราต้องคู่ขัดเกลากันนะคะเราทั้งเนี่ยที่เจอกันก็ขัดเกลาก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เราได้มาเจอกันได้เห็นกระจกของกันและกันเราเห็นเขาเป็นแบบไหนแปลว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็ค่อยๆบอกกับตัวเองเนาะ ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะที่เราได้มาเจอกัน นี่ก็สื่อสารประมาณนี้นะคะวาย ดูดิไพ่ใบเดียวอะค่ะท่านอยากให้พี่มาบอกอะไรกับพวกเราบ้างเนาะขอให้เราทุกคนเนี่ยมีความสุขกับวันดีๆนะคะและอย่าลืมนะคะพลังยักษ์ใหญ่ในตัวคุณนะคะพลังเดอะคิงในตัวคุณเลยนะคะจงทำแต่ละเรื่องราวที่คุณรักให้มีความสุขนะคะแล้วก็คุณจะเจอความสุขแน่นอนค่ะจักรวาลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะคอยเป็นกำลังใจให้คุณขอให้คุณได้เชื่อมต่อกับท่านนะคะแล้วคุณรู้ค่ะจะส่งแต่เรื่องดีงามให้คุณนะคะจะส่งแต่ ทั้งภายนอกที่คุณมองเห็นและภายในที่คุณมองไม่เห็นนะมาให้คุณเยอะแยะมากเลยสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีเยอะมากเลยนะคะ พี่อะกำลังสะสมเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพี่นะเดี๋ยววันไหนอะค่ะจะมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะสนุกสนุกวันนี้ประมาณนี้นะคะรักๆนะคะ